ป้อง ณวัฒน์เปิดใจรับสนิทแซมมี่คลาเวลต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้พระเอกหนุ่มหล่อชื่อดังป้อง ณวัฒน์ได้มีโอกาสร่วมงานกับนางเอกสาวสวยแซมมี่คลาเวลในละครรสแซ่บเรื่องสายรุ้งออกอากาศทางช่องวัน 31 ซึ่งทั้งคู่ได้โคจรมาเจอกันครั้งแรกบอกเลยว่าเคมีเข้ากันดีมากจนทำแฟนๆแห่จิ้นไม่ไหวแล้วและลุ้นให้เลื่อนสถานะเป็นคู่จริงเพราะทั้งคู่มักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกสื่ออยู่ตลอดเลยไหนจะขยันแกล้งกันหยอกกันทำเอาฟินไม่ไหวเลยทีเดียวค่ะทุกคนในขณะเดียวกันแซมมี่เผยว่าสนิทกับป้องจริงๆแต่ไม่สานรักต่อตอนนี้เป็นแค่พี่น้องกันล่าสุดป้องได้มีโอกาสออกงานเจ้าตัวรีบเบรกกองเชียร์ปิดประตูขยับสถานะแซมมี่ยืนยันว่าสนิทกันจริงแต่ไม่ได้จีบเพราะสนิทกันมากเพราะตอนถ่ายละครชอบเล่นด้วยกันเหมือนต่างคนต่างไม่ได้มีฟอร์มใส่กันแต่ถามว่าแซมมี่สวยไหมเขาสวยจริงในกองยังชมเขาบ่อยๆว่าเธอสวยป้องเล่าอีกว่าก่อนหน้านี้เคยร่วมงานตอนเขาเด็กกว่านี้ยังแซวเขาเลยว่าไม่สวยเท่าตอนนี้ส่วนถ้าถามในอนาคตมีโอกาสพัฒนาไหมก็ตอบไม่ได้เพราะไม่รู้อนาคตแต่ตอนนี้ไม่ได้สานรักกันแน่นอนแอบมีลุ้นอยู่เหมือนกันนะเนี่ย